เคยรู้สึกเหมือนหลงอยู่ในเขาวงกตไหม ทางออกก็มองไม่เห็น ถ้าตอนนี้คุณอายุ ยี่สิบ กว่าๆ อาจจะคุ้นเคยกับความรู้สึกจมดิ่งแบบนั้นดี รู้สึกเหมือนหลงทาง สับสน หรือแค่ยุ่งเหยิงไปหมด แล้วรู้ไหม มันโอเคมากๆเลยนะ ใครๆ ก็วาดภาพชีวิตวัย ยี่สิบ ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการค้นหาตัวเอง แต่เอาจริงๆ เส้นทางนี้มันไม่ได้ราบรื่นเสมอไปหรอกนะ ง่ายมากที่เราจะติดกับดักการวัดความสำเร็จด้วยมาตรฐานของสังคม เปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับไฮไลท์สวยหรูบนโซเชียล แล้วรู้สึกว่าคนอื่นเขาไปถึงไหนกันหมดแล้ว ในขณะที่เรายังคลำทางอยู่เลย แต่ความจริงคือการสับสนหรือหลงทาง ไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลวนะ มันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ เป็นเหมือนพิธีกรรมการเปลี่ยนผ่านด้วยซ้ำ การทำความเข้าใจกับความยุ่งเหยิง ความไม่แน่นอน และความโกลาโหลต่างๆ นี่แหละ ที่จะนำไปสู่การเติบโตอย่างลึกซึ้ง เพราะจากช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านั้น เรามักจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองมากที่สุด คุณเคยลองถอยออกมาสักก้าวเพื่อทบทวนว่าจริง ๆ แล้ว คุณต้องการอะไรหรือเปล่า การวิ่งวุ่นอยู่ตลอดเวลา และแรงกดดันที่ต้องมีทุกอย่างพร้อม มันกลบเสียงภายในของคุณได้นะ ช่วงเวลาแห่งความสับสนนี่แหละ คือเหมือนผืนผ้าใบเปล่าๆ ที่ให้คุณได้สำรวจเส้นทาง ความสนใจ และความเป็นไปได้ต่างๆ จำไว้ว่าไม่มีผลงานชิ้นเอกชิ้นไหนที่ไม่เคยเปรอะเปื้อนสีหรอกนะ ลองคิดดูสิ มันอาจจะเป็นในความยุ่งเหยิงของเรานี่แหละ ที่เราค้นพบความเป็นตัวของตัวเองจริง ๆ ทุกความผิดพลาดและอุปสรรคคือบทเรียน คือก้าวสำคัญที่นำคุณไปสู่ตัวตนที่แท้จริงยิ่งกว่าเดิม โอบรับความโกลาโหลนั้นไว้ แทนที่จะต่อต้านมัน ลองเข้าไปอยู่ในนั้นดูสิ ความไม่แน่นอนในวัย ยี่สิบ ของคุณมันมีความสวยงามซ่อนอยู่ และใครจะรู้ คุณอาจจะบังเอิญเจอกับความหลงไหล ที่คุณไม่เคยรู้ว่ามีอยู่รอให้คุณไปค้นพบมันอยู่ก็ได้ มันไม่เป็นไรเลย ถ้าตอนนี้คุณยังไม่มีคำตอบทุกอย่าง ชีวิตมันไม่ใช่เส้นตรงสักหน่อย มันเป็นถนนที่ขดเคี้ยว มีทางเลี้ยวที่ไม่คาดฝัน ทุกประสบการณ์ ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ มันก็เพิ่มสีสันให้กับพรมผืนใหญ่ที่กำลังทอเป็นตัวคุณ ดังนั้นเมื่อคุณรู้สึกเหมือนติดแห่งอยู่กับชีวิต หรือกำลังเผชิญหน้ากับความเหนื่อยหน่าย ลองเตือนตัวเองว่าช่วงเวลาเหล่านี้ แหละที่จะหล่อหลอมอนาคตของคุณ ครั้งต่อไปที่ความไม่แน่นอนถาโถมเข้ามา จงจำไว้ว่าบทที่ยุ่งเหยิงนี้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราว มันไม่ใช่การแข่งให้ถึงเส้นชัย แต่มันคือการเดินทางต่างหาก วัย ยี่สิบ ของคุณอาจจะโกลาโหล แต่ในความโกลานั้นแหละ คือเมล็ดพันธุ์แห่งการเติบโตของคุณ ก่อนจะจบกันไป อยากให้ลองหยุดคิดสักนิด ครั้งสุดท้ายที่คุณโอบรับความไม่แน่นอน คือเมื่อไหร่ ลองทบทวนดูแล้วปล่อยให้มันซึมซับเข้าไป แล้วจำไว้ชีวิตมันต้องมีมั่วบ้างถึงจะเจอ move ถ้าคุณรู้สึกสบายใจกับเรื่องที่เราคุยกันวันนี้ อยากชวนให้กดติดตาม เพื่อเดินทางบนถนนสายนี้ไปด้วยกันนะ และจำไว้ว่ามันโอเคที่จะยุ่งเหยิงอยู่ เพราะเวทมนต์ที่แท้จริงมันเกิดขึ้นตรงนั้นแหละ อย่ากลัวที่จะเลอะ เพราะเละก่อนเลิศเสมอ มาโอบรับความไม่แน่นอนของวัย ยี่สิบ ไปด้วยกัน